เป็นตัวเมียพอดีเลยอุ๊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 ย เอาผมตาย <laughs> โอ้โห สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Ultimate Mobile Edition กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ เย่ ก็ EP นี้นะครับทุกคน ได้เลิกงามยามดีนะครับที่ผมจะเริ่มจับเจ้า wyvern ได้แล้วนะครับทุกคน ส่วนด้านหลังนี้นะครับด้านหลังของผมนะครับ นี่ก็จะเป็นกับดักนะกับดัก ในการ ดักเจ้า wyvern นะครับเพื่อเราจะได้ ยิงให้น้องสลบเนาะแล้วก็ขโมยนม จาก wyvern ตัวเมียนะครับเพื่อใช้ในการเลี้ยง wyvern นะครับผม การสร้างนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณช่องเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับขอขอบคุณช่องนะ I can นี่แหละ แต่ผม อ่านชื่อช่องเขากลัวอ่านชื่อช่องเขาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะผมต้องให้เครดิตเขานะครับเพราะว่าผมดูตัวอย่างมาจากเขานะ ก็เลย EP นี้เลยว่าจะ มาทำ นี่กับดัก wyvern อีกหนึ่งอันนะครับทำให้ทุกท่านดูนะ ก็ต้องบอกก่อนว่า ผมต้องขออนุญาตใช้ God Mode นะครับทุกคน เพราะว่าเพื่อสะดวกต่อการทำคลิปเนาะแล้วก็ คือ จะได้แบบทำคลิปแบบไวๆหน่อยนะครับทุกคน <laughs> ไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มของนะ เดี๋ยวผมจะทำอยู่บริเวณ นี้แล้วกันนะอีกหนึ่งอันนะครับ เอาเดี๋ยวอีตะกะแตน อุ้ยเดี๋ยว นกผมตายเดี๋ยวฆ่า อีตะกะแตนก่อน <laughs> อย่าเพิ่งมากวน นี่แป๊บเดียวน้ำหนักเต็มแล้วนะครับ <laughs> โอเคดูเดี๋ยวโอ้โหได้เยอะจัด เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเนื้อมาสักนิดนึงนะแล้วทิ้งที่เหลือเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะสร้างอยู่บริเวณนี้นะครับกับดัก wyvern อีกหนึ่งอันนะ ผมต้องขออนุญาตใช้ God Mode นะครับในการสร้างนะครับทุกคนอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอเคมาดูสิ่งที่เราจะต้องใช้กันบ้างนะครับ ส่วนมากจะเป็น โอเคได้รับกุญแจโอเค มาต่อกันเลยนะสิ่งที่อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ นี่จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับหิน ทั้งหมดเลยนะครับในการสร้างบ้านเนาะ ก็จะมีตัวนี้นะครับนี่สโตอะไรเนี่ย ทิชั่น Ceiling ตัวนี้นะครับ1ตัวนะทุกคน แล้วก็มีนี้นะครับเป็นเสาเนาะเสาหินนะครับ แล้วก็จะมี ตัวไหนอีกนี่ตัวนี้นะครับ สโต อะไรเนี่ย เทเจอร์นะ เทเจอร์รูฟ อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับนี่ ดูนะทุกคนผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> แล้วก็มีตัวไหนอีกนะ เดี๋ยวนะน่าจะขาดอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ตัวนี้ด้วยนะครับ Store Double Door นะครับ Double Door Frame นะตัวนี้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนี่จะมีตัวนี้ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับจะผมขออนุญาตใช้ God Mode นะฮะ น้ำหนักก่อนแล้วก็เสกของหน่อยก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตเสกของนะครับหลักๆจะเป็นหินนะครับทุกคน แล้วก็คราฟไว้ด้วยนะ <laughs> ขอใช้คราฟไว้ด้วยนะครับทุกคน เพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกนะครับให้เราคราฟ เสาหินมาก่อนนะ1ตัวนะครับแล้วก็คราฟตัวนี้ด้วย คราฟไว้เลยนะครับ นี่คราฟไว้เลยนะนี่ นี่ Station Roof โอเค คราฟไว้เลยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรานำขึ้น ไว้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ โอ้อีกตัวผมลืม อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นบันไดนะ เป็นบันไดไม้นะครับตัวนี้นะครับนี่ เป็นบันไดไม้นะครับ จะใช้ในการปีนนะครับทุกคน <laughs> ก็คราฟไปเลยนะครับ คราฟไว้สักหนึ่งอันนะโอเคแล้วก็เอาขึ้นมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราตั้งเสานะ เอาบริเวณไหนดี บริเวณนี้แหละให้เราเล็งเลยนะครับ นี่ ตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ1เสาเนาะ แล้วก็2เสานะครับเราตั้งทั้งหมด4เสานะครับทุกคน 4เสานะครับนี่แล้วเราก็เก็บเสากลางออกนะครับเก็บเสากลาง2เสาออกนะครับ โอเคได้นี่แหละครับเหลือ2เสานะ ซ้ายกับขวานะครับ จากนั้นเราก็ต่อขึ้นไปนะครับ3ชั้นนะครับ1 2นี่3ชั้นแล้วนะครับทุกคน ต่อขึ้นไป3ชั้นเหมือนเดิมครับ1 2 3ชั้นแล้วนะครับนี่ จากนั้นเราใส่ตัวนี้นะครับทุกคน วางด้านบนนะ นี่นะ มันชื่ออะไรเนี่ย นี่นะครับ วางอย่างนี้นะครับทุกคนจากนั้นเราต่อบันไดครับ ต่อบันไดขึ้นนะผมจะใช้ God Mode เสกของนะครับไม่อยากใช้เหาะนะ <laughs> เสียเวลานิดนึงนะครับต่อบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ <coughs> โอเค จากนั้นให้เราวางตัวนี้นะครับทุกคน เรียกอะไรเนี่ย อะไร ทูชิงดออะไรนี่แหละเราก็วางตัวนี้นะครับ แล้วก็ วาง ตัวนี้1ตัวนะ เอ้ยตัวนี้1ตัวเพื่อไปการตัวนี้นะครับ จากนั้นวางเนี่ยนะชี้ขึ้นบนนะชี้ขึ้นบน นี่ชี้ขึ้นบนอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้วางตัวนี้ ด้านหลังอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ไม่งงนะ <laughs> โอเคตรงนี้เราก็เก็บเลยนะครับเก็บเลย จากนั้นเราก็วางไปด้านหลัง เหมือนเดิมนะครับแต่ขอย่อหน่อยนะ ผมไม่อยากบินนะครับทุกคน <laughs> แต่จริงก็บินเลยก็ได้นะ นี่ครับเราก็วางต่อไปด้านข้างอย่างนี้นะครับนี่ต่อไปหาฝั่งนู้นนะ ต่อไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ต่อไปอย่างนี้เลยนะโอเค จากนั้นเราก็พังอันนี้ลงก่อนนะครับโอเค ไป จึ๊บนี่ต่อไปก็เราก็ไปทำ ฝั่งทางนี้นะครับทำเหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้ โอเคต่อบันไดครับเหมือนเดิมครับ ต่อบันไดครับ ที่เราจะขึ้นไปนะทำให้เราขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็วางเหมือนเดิมครับ นี่ เนาะ วางเหมือนเดิม เราต่อด้านข้างเหมือนเดิมนะครับนี่ จากนั้นวางตัวนี้ชี้ขึ้นบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับ นี่ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราก็เก็บนะครับ วางไปจากนั้นก็ย่อเหมือนเดิมครับ นี่ ต่อไปครับ ให้วางต่อจากตรงนี้นะฮะ นี่ต่ออย่างนี้เลยนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ผมต้องบินดู <laughs> ผมไม่อยากบินดูอ่ะบินดูเลยแล้วกัน นี่ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เนาะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละบินเลยแล้วกันไหม <laughs> ไม่เป็นไร เราวางบันไดเหมือนเดิมนะครับบันไดเพื่อที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะ เราจะไปทำด้านบนต่อนะครับผมก็วางบันไดเหมือนเดิมครับ โอเค ไป เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับทุกคนเรามาเริ่มจาก ด้านนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ให้เราวางตัวนี้นะครับตัวชี้ขึ้นไปต่อไปทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวนะมันต้องวางขึ้นวางขึ้น โอเคอย่างนี้นะครับ นี่ เอาหินหมด <laughs> นี่นะครับทุกคนคือถ้าผมไม่ใช้ก้อนหมดเนี่ยผมต้องไปฟาร์มของเพิ่มเลยนะ นี่ ต่อไปนี่นะครับกี่แผ่นเนี่ย1 2 3แผ่นแล้วนะครับ แผ่นที่4ให้เรามาใส่ทางนี้นะครับทุกคน ทางด้านขวานะ จากนั้นก็ต่อไปทางด้านขวานะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่ออีกหนึ่งแผ่นตรงนี้ ต่ออีกหนึ่งแผ่นด้านขวานะครับอะไรหมดเนี่ยเดี๋ยว หินหมดอีกแล้ว หรืออะไรหมด นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่เสร็จแล้วนะครับเรามาหนึ่งแผ่นตรงนี้นะครับเรานับนี่นะครับจากนั้นแผ่นที่2ฝั่งนี้นะครับให้เราลื้อออกนะ ลื้อออกทางนี้ แผ่นที่3ให้อยู่นะครับแผ่นที่4ฝั่งทางขวามือให้เรา นำออกนะครับ นี่นะครับทุกคน1แผ่น2แผ่นทางด้านขวานะครับแผ่นที่3ให้อยู่นะครับแผ่นที่4เอาออกนะครับแผ่นที่5ให้อยู่นะครับ แผ่นที่6ด้านซ้ายนะครับให้เราเอาออกนะครับ แบบนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนคล้ายๆปากฉลามนะครับ ฝั่งทางนี้เหมือนกันนะครับให้ทำด้านขวาก่อนนะ ทำด้านขวาขึ้นนะฮะ ให้ขึ้นให้ขึ้น เดี๋ยวนะโอเคนี่นะครับ จากนั้นก็ต่อไปเลยครับ 1แผ่น2แผ่น3แผ่นนะครับพอ3แผ่นแล้วให้ต่อทางด้านซ้ายนะครับสำหรับทางขวาเนาะให้ต่อไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อขึ้นไปข้างบน จากนั้นให้ต่อมาทางนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ นี่เลย เข้าใจนะครับทุกคนจากนั้นเราก็นับเลยครับ1แผ่นที่2ให้เราเอาออกนะครับ แผ่นที่2ให้เราเอาออก3ให้อยู่นะครับ4เอาออกนะครับ4เอาออกนะครับ5ให้อยู่นะครับ6นะครับแผ่นทางด้านขวาให้เอาออก นี่ งงไหมครับทุกคนไม่งงนะนี่ เราก็จะได้ปากฉลามแบบนี้นะครับทุกคนนี่ เนาะโอเค หลังจากนั้นนะครับให้เราอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เราตั้ง ตัวนี้นะครับ นี่ขึ้นไป3ชั้นนะครับทุกคน1ชั้นแล้วนะครับ2ชั้น3ชั้นนะครับโอเคแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ บริเวณชั้นบนสุดอย่างนี้นะ จากนั้นให้ใส่ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับใส่ ให้ชี้ขึ้นไปใน ฝั่งทางนี้นะครับจะต้องชี้ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวนะ หาเหลี่ยมหาลายกันนะครับทุกคน ต้องชี้ขึ้นนะครับชี้ลงไม่ได้นะครับทุกคนให้ชี้ขึ้นอย่างเดียวนะ ไปฝั่งทางนี้สิ อุ้ยจะตก <laughs> ชี้ขึ้นชี้ขึ้นเอ๊ะทำไมไม่ได้สักทีนะ นี่ ชี้ขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมบินดูนะครับ นี่เลยนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ผมก็ทำตามเขามานะครับทุกคนนะแต่ใช้ได้จริงนะผมลองแล้วนะครับนี่ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต เคลียร์ของออกเลยนะฮะก็จะได้แล้วนะครับนี่ กับดัก จับ wyvern นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดนะโอเค ไป ของหนักไหมเนี่ยอะไรลงเหลืออยู่อม drop ให้หมดนะ ไปหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปหา บินไปหา ล่อ wyvern ตัวเมียนะครับให้มาติดกับดักนะทุกคน ไม่รู้นกผมจะไวพอหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยนี่ไงตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวนะครับตามผมมาแล้วนะครับตัวหนึ่ง แต่ผมต้องส่องกล้องดูก่อนนะว่าตัวผู้ตัวเมียนะ เป็นตัวเมียพอดีเลยอุ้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 ย เอาผมตาย <laughs> โอ้โห อ่ะก็มาต่อจากเมื่อกี้นะครับผมได้ตายไปที่เรียบร้อยนะแล้วผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ครับเจ้าดอนนะฮะส่วน wyvern ตัวเมื่อกี้ผมก็ได้ฆ่าไปแล้วนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามา ล่อน้องเข้าไปใหม่นะครับไม่รู้จะได้ตัวผู้ตัวเมียนะ เดี๋ยวหา wyvern กันนะครับ มีเยอะไหมโอ้โหจะตามมาเยอะไหมเนี่ยไป อุ้ยโดนละโดนละ ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับลากมาก่อนนะครับ <laughs> มัวแต่ส่องอีกแล้วตายอีกนะครับทุกคน นี่นะครับผมก็ได้พาเจ้าคาชามานะเพราะว่าถ้าเดินมาเองไกลมากเลยนะครับ ติดกับดักเราแล้วนะครับทุกคนนี่ ตัวผู้ตัวเมียนะครับเดี๋ยวยิงไปก่อนนะครับตัวผู้ตัวเมียก็ช่างนะครับยิงไปก่อนนะ เดี๋ยวส่องหน่อยนะครับ ตัวเมียพอดีเลยโอเค อุ้ยอย่าหลุดโอ้โหนี่นะครับถ้าน้องหันหลังกลับน้องก็จะหลุดนะครับทุกคน โอเคไม่เป็นไรเราก็ ไป ล่อน้องมาใหม่นะครับ มานี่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 อย่าลีลา พ่นไฟซะด้วย <laughs> มา คราวนี้ก็รู้แล้วนะครับก็ยิงอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน อ๋อไม่ติดอีก โอ้โห มานี่มานี่โอ้โห โอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยว wyvern ตาย โอ้โหเรียบร้อยครับตายครับ โอ้โห ไอ้คาชามานี่ <laughs> พาหนีกันนะครับมาโอ้โหอย่าไปวุ่นวายแถวนั้น โอ้โหเจ้าคาชาเองเสียดายนะครับเมื่อกี้เป็นตัวเมียด้วยนะ อยู่นี่แหละ ไม่ต้องตาม <laughs> ไปใหม่ครับภารกิจของเรา โอ้เมื่อกี้ผม รีบเกินไปนะครับอันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย อุ้ยมาแล้ว อุ้ยอุ้ยมาแล้วเดี๋ยวตายอุ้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 ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไปไปไปจ้าไปดอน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 ลุก พาพ่อไปดก พาพ่อไป ตัวผู้ตัวเมียวะ ไม่รู้แหละตัวผู้ตัวเมียก็ลากมาก่อนนะครับ โอ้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 ยโอ้ย อ่ะยิงไปก่อนนะครับตัวผู้หรือตัวเมียก็ยิงไปก่อนนะครับตอนนี้ สลบแล้วนะครับตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ซองหน่อย อุ้ยเป็นตัวเมียพอดีเลยนะครับเป็นตัวเมียนะครับ นี่เลย การเก็บนะครับก็ปีนบันไดขึ้นไปเก็บนะแต่ตอนนี้น้องสลบอย่างนี้ ผมน่าจะทำผิดสูตรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องทำบันไดบริเวณทางนี้นะ แก้ไขนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าทำบันไดอย่างนี้ติดปีกเนี่ยขึ้นไปก็ ตกแน่นอนนะครับทุกคนนี่ ตกนะครับขึ้นไม่ได้นะโอ้โหแล้วน้องใกล้จะตื่นแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ก๊อตเลยนะ ใช้ก๊อตในการเหาะนะครับนี่เราได้นม wyvern มาแล้วนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็ฆ่าน้องทิ้งนะครับทุกคน ใจร้ายมากเลยนะ ยิงน้องทิ้งครับนี่ เรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ได้นม wyvern มาแล้วนะครับนี่นมนะครับนี่ จะได้จาก wyvern เพศเมียเท่านั้นนะครับโอ้โหเจ้าคาชามากินศพ ขยันมาซะเหลือเกินนะโอ้โหอะไรเนี้ยไปหนี <laughs> ขยันจัดโอ้โห คาชาผม <laughs> ผมก็ได้ขี่น้องคาชามานะครับตอนที่ตายเนาะแต่ดอนยังอยู่นะครับดอนไม่ตายนะครับ <laughs> โอเค นี่เดี๋ยวผมจะลากมาอีก มาให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับอีกสักตัวถึง2ตัวนะ เรามาสรุปกันนะครับว่าเราได้นม wyvern กี่อันนะครับวันนี้โอเคครับผม อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ ฟาร์มนมนะครับจากเจ้า wyvern เพศเมียก็ได้ประมาณ3ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูนมกันนะครับว่าผมได้กี่ขวดนะ นี่นะฮะ ได้มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วก็11 12 13 14 15ขวดนะครับ ก็ wyvern เพศเมีย1ตัวก็จะให้นม มาทั้งหมด 5 ขวดนะครับ ต่อ 1 ตัวนะ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ในการสร้างกับดักนะครับ ช่วยให้เราได้ยิงน้องได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ต้องพยายามยิงให้ไวนะครับ เพื่อที่ น้องจะได้ไม่หมุนกลับนะคือถ้าน้องหันหลังกลับเนี่ยน้องก็จะหลุดนะครับทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับในการสร้างกับดักนะ ผมก็ต้องขออภัยนะครับที่ต้องใช้ God Mode นะครับเพื่อย่นระยะเวลาในการถ่ายทำคลิปนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับกับดักตัวนี้เราจะใช้ดักนะครับเจ้า wyvern เพศเมียนะครับเพื่อให้น้องบินมาติดกับดักเนาะเพื่อที่เราจะได้ขโมยน้ำนมในตัวของน้องนะครับโดยที่การยิงให้น้องสลบนะครับเราถึงจะได้น้ำนมในตัวของน้องนะครับ ถามว่านมในตัวของน้องนี่ใช้ทำอะไรนะครับก็ใช้เลี้ยงลูก wyvern นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ผมพาทุกคนนะครับ ไปหาไข่ wyvern นะ แล้วก็ทำการฟักไข่แล้วก็เลี้ยงน้องให้โตนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง N.ChraBu Channel กันด้วยนะครับทุกคนใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อซักถามอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ เย่